จัสตินไปจัดการไทเกอร์ดิ ไทเกอร์ เดี๋ยวนะ เอออะไรอะไร ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่น จัสตินแม่บอกว่าอย่าไปกัด ฟังแม่อยู่ไหมเนี่ย ฟังหน่อยเถอะพูดอะไรน่ะ แกนี่ก็เถียงขี้เถียงเหมือนไทเกอร์เลยนะนั่นนั่น เออ แม่บอกแล้วอย่าเสียงดังก็ ไม่ฟังแม่เลยอ่ะ ลิซ่าอย่าไปกวนไทเกอร์ เดี๋ยวมันก็ร้องอีก นั่น บินอีกแล้ว จะส่งจัสตินไปจัดการเลยไปจัดการไทเกอร์ไหม กลัวอะไรไม่ต้องไปกลัวหรอกไทเกอร์อ่ะโตแต่ตัว ติ๊งต้องจะตาย ใคร เอาสิลูกเอาเอา เอาเร็วๆเอาไม้เรียวมาสิ ไม้อยู่ไหน ไม้อยู่ไหน ตีเลย อย่าเถียงแม่นะไทเกอร์ เอ้ยลิซ่าจะมาขี้ใส่แม่ทำไมเนี่ยเออ จัสตินไปจัดการไทเกอร์ดิ อย่า แม่ไม่ได้พูดมากลูกแม่ด่าสองตัวข้างหลังมันชอบแกล้งกันไง แล้วทีนี้ไทเกอร์มันก็เสียงดังแล้วลิซ่ามันก็ไม่หยุดมันชอบไปแกล้งเขาน่ะ นั่นนั่น อย่า เดี๋ยวนะพวกแกนะเดี๋ยวฉันให้ลูกฉันไปจัดการนะ ไทเกอร์ลิซ่าอย่าดื้อนะไม่ต้องกลัวอะไรหรอกลูกต้องบอกเขาให้กลัวสิ ปวดหัวมากนะ ฉันจะเอาไปอยู่วัดให้หมดเลย เอาไปอยู่วัดให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน ทำไมเป็นอะไรไม่ไหว ลิซ่าไปลูกเดี๋ยวแม่เอาไปให้กินไป ไปมากินข้าว อ่ะกินข้าวกินข้าวลิซ่าจะเป็นไทเกอร์มากินข้าว ไป อืม อร่อยไหม อร่อยไหมล่ะ เดี๋ยวตินไปกินข้าวไป ไป ไป ไปกินข้าว ไปกินข้าวไปกินข้าว ไป อร่อยไหมลูกลิซ่า กินกิน จ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะลูกนะ กินข้าวกินข้าวแม่ไม่รบกวน ว้าย กินก่อนลูกค่อยตด ใครสั่งใครสอนให้กินแล้วตด มันบาป ฟังแม่หน่อยอะไร ไม่ลูกอะไรที่สอนดีๆหัดฟังบ้างเป็นกุลสตรีบ้างเถอะ ไปดูผู้ชายอะ ทำไมไม่ไปอะลูก โซะอะโซะ